สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอนในช่วงแรกของมือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพให้พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราฝันดีเล่ามาเน้นย้ำให้คู่เดียวเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
อืมครับเจริญพร
ค่ะปู่ มื้อนี้มาถามข่าวแนวทางนะคะปู่ใกล้แล้วค่ะมื้อนี้ค่ะปู่
อืม กูก็ฝันดีดีดอก
ค่ะ
ฝัน ความฝันนั่นละ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้พอ เพิ่นสิมาย้ำตัวเลขให้บ่ซั่นเด้
ค่ะปู่
ฝันดีแท้ซั่นเด้
ค่ะปู่
ฝันเห็นผู้พอแม่บัดนี้จะจะวังหันนั่นงวดต้นก้อนนั่นเห็นทั้งแม่ทั้งพ่อบัดนี้เห็นเห็นแต่พ่อผู้เดียว
ค่ะ
แล้วว่าก็อยู่ตรงหน้าอีกละบัดนี้ก็เลย
โอ้ฝันเห็นอยู่ตรงหน้าอีกแล้วบ่ค่ะปู่
อืมวันเห็นอยู่ตรงหน้า
ค่ะ
แต่เขาอยู่ตรงหน้าก็ออกได้แหละเนาะสองงวดแล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
งวดก้อนนี่ก็สี่หนึ่งงวดก้อนหนึ่งหันก็ หกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เอาสองงวดแล้วเด้นี่ก็ได้ต่อๆกันก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเขาสองตัวบางอัน อันนั้นงวดกันหาชุดสามเนี่ยเขาสามตัวเนาะ
แม่นค่ะปู่
มันก็เขามาตลอดเนี่ยแหละเขาติดต่อกันมาแล้วอย่างนี้ก็เลยเพราะว่าจะผัดเขาพรรษามานี่เออกูว่าเออคือดวงดีแท้ซะนี่
ค่ะ
เขาเขามาตลอดเลยนะเพราะท่านได้หลุดนะ
ค่ะ
บวชอีก กูก็เลยมาฝันอีกกันละก็มันปฏิมา ย้ำตัวเลขบ่เนาะสันนี่
โอ้ฝันอัน ขึ้นใดล่ะค่ะปู่
อ่าเมื่อแอดมินเขามาเมื่อนั้นมันมันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามบ่
ว่าแม่นวันที่ยี่สิบสามบ่ค่ะปู่
เออนั่นล่ะ โอ้เลขเล่าก็ เข้าตัวละเลขเล่าผิดเดียวลดเปลี่ยนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้ยอย่ามันแจกสามตัวผู้บอกว่าเอาไปทั้งเพียนบ้านนั่นไหม
ค่ะปู่
โอ้ยหลุดเปลี่ยนหนึ่งกันมันเป็นสี่นี่สามตัว ตัวเลยนะ
ค่ะ
ตัวสามตัวเออมันสามตัวตัวเนาะ
ค่ะปู่
แต่มันมาสี่นี่ผู้มันให้เป็น สามมันนะมันผู้ให้อันที่ยังก็หลังสองสองหาสามมือนี่ยังก็หลัง
ปะค่ะสองหาสามแล้วค่ะปู่
เออ ให้ว่าฝันเลขกันคนมาห้องบอกไหม
ค่ะ
ว่าบอกเป็นตัวแม้ว่าแบบได้ไปทางเปลี่ยนบ้านอีหลีก็ยังว่า
ค่ะปู่
ผู้ใดที่ตามซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เด้เนาะ
โอ้ปู่ให้ห้าสามสองค่ะปู่
เออเม็ดเดียวนึงไหม
ค่ะ
มันก็ออกกันอีหยังสองห้า
สองห้าสี่
สี่เออเต็มเดียวยังวะ
ค่ะปู่
โอ้เขาเหยียบมันแตกสามตัวกันยังวะ
ค่ะ
อันซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เด้เนาะ
แม่นค่ะปู่
เต็มเดียวไหม
ค่ะ
กูก็ว่าอยู่ผีบอกคนคนบอกขึ้นบ่เนาะบอกเป็นตัวเว้ยมือเว้นซ้ำไหม
แม่นค่ะปู่
กันยังมือเว้นซ้ำโอ้ ออกไปทางลาวอีหลีเพียนบ้านอีหลียังวะ
ค่ะ
เม็ดเดียวซ้ำเนาะ
แม่นค่ะ
แต้มเดียวผู้โอ้ไม่เข่าเบิ่งก็เสียดายอยู่ว่ะ
ค่ะปู่
กันมันซื้อขึ้นซื้อลงนี่แป๊ะได้สามตัวเลยมันบ่หลายหางนะหางเดียวพร้อมนะผู้บอกไหม
ค่ะแม่นค่ะปู่
ว่าเพิ่นมาห้องบอกกันนะ
จ้า
ฝันกับฝันยังมือเว้นซ้ำ โอ้มา ให้ทั้งลาวทั้งรัฐบาลพร้อมทั่วนี่สนอก
ค่ะ
อันเห็นผู้พอนี่ยันมันทั้งรัฐบาลเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่
ฝันดี สิว่าก้มฝันสู่ฟัง
ได้ค่ะ
ฝันขึ้นเห็นตรงหน้าเลยนะ
ค่ะ
แล้วว่าฝันต่อๆกันมาสองสามหวดนี่เห็นแต่ตรงหน้าเขาทั้งน้ำหวดเลยเนาะ
แม่นค่ะปู่
เขาต่อกันเลยนะ
ค่ะ
บ่บ่ท่านหลุดนะเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นไม่โชคว่าทั้งพ่อทั้งแม่มาให้ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าสวดมนต์ภาวนาของพรรษานี่สวดมนต์เช้าสวดมนต์แลงจังซี่มัน อันนี้สงส์ของเฮามันได้จังซี่นะ
จ้าปู่
เพิ่นก็เลยมาบอกได้จังซี่แหม
ค่ะ
เพิ่นแต่ว่าก็บ่ให้เป็นตัวดอกแต่ว่าเป็นความฝันเฮาก็เดียวง่ายๆดอก
ค่ะ
ผู้สิบอกความฝันสู่ฟังเห็นที่แรกก็ เห็นขึ้นเปิดเป็นตรงหน้าเลยนะ
ค่ะ
ตรงหน้ามันเป็นต้นไม้คือจังไปนอนหน้าเนี่ยเรานอนหน้าแบบลงนอนไหนนอนหน้าแล้วเอาไก่ลงไปนอนหน้าน้ำจังซี่นะ
โอ้ค่ะปู่
มันนี่ ไก่มันนอนอยู่ทั้งต้นไม้เนาะ
ค่ะ
มันนี่ย่ำแกงมันก็ลงมากินทั้งทั้งตารางแม่นบ่ล่ะย่ำขึ้นมันขึ้นไปนอนทั้งต้นไม้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันเป็นโพนมีต้นไม้มันขึ้นไปนอนทั้งต้นไม้มันนอนสูงได้ไก่
ค่ะปู่
บัดนี้มันลงมาทั้งไตบัดนี้ ปู่ก็ว่าอยู่เอ๊ะไก่คือหลายแท้น้อซั่นเนาะ แต่เก่าปู่ฝันเห็นไก่นี่มีแต่เป็นเก่าเด้
ค่ะ
บ่เก่าก็หกนะ เพราะว่างวดนั้นปู่ก็เคยฝันอยู่ฝันเห็นนั่นแบบอยู่ตารางเทียงหน้ากัน วันนั้นออกเป่าว่าหกหกคนตัวเห็นหมูไก่หน่อยเต็มตารางเทียงหน้า
แม่นเลยค่ะปู่
อืมเคยเข่าอยู่ดิผู้ฝันเห็นไก่นี่แมนเก่ามาหกมาโลดนะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
วันนี้ก็ที่ว่าฝันดีคักนี่เด้อ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้พอขับรถแก้เขาสิเข้าบ้านไหมขนเขาไหม
อืม
เขาเต็มรถเลยนะ
คนเขาที่เพิ่นตีแล้วสิขึ้นเล่าติครับปู่
เขาเม็ดไหมแก้เขาเม็ดเขาเปียกเขานี่ไหม
โอ้ค่ะปู่
มันงานผู้ก็ยังฝันเห็นเขาคือกันเด้
ค่ะ
ครับผู้ก็ว่าเขาเลี้ยวเขาแล้วเรียกเขาแล้วมันก็มันก็มันมันอยากหลายตัวแน่เนาะมันบ่หน่อยตัวคืองวดนี้เนาะ
ค่ะปู่
งวดนี้มันเป็นเม็ดเดียวกูให้แต่ต่องวดก็เลย
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ก็เน้นตัวแปดเก้าพร้อมแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ก็เน้นตัวแปดเก้าพร้อมเนี่ยสามตัวนั่นผู้อยากเอาน้ำใส่อยู่เด้อ
ค่ะปู่
ถ้าเป็นสามตัวผู้อยากเอาน้ำใส่อยู่มันเป็นนั่นผู้ว่าน้ำเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะสนุก
ค่ะ
อาจารย์นั่นก็เอาสามตัวไว้น้ำเนาะ
ได้ค่ะ
สามตัวเป็นหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเด้อ
หนึ่งแปดเก้าค่ะปู่
อืมสามตัวเป็นหนึ่งแปดเก้าแต่ว่าเขาตัดออกสองตัวกันก็ตัดออกแล้วล่ะแต่ว่าผู้มาเน้นว่าผู้ว่ามันสิแม่นตัวนี้ละตัวแปดเก้านี่ละ
ค่ะ
ตัวแปดเก้านี่ละเพราะว่าผู้เน้นตัวนี้มาตลอดเจ๊ขีดเส้นแดงก็เงียบมิ้นเข้ามาผู้ก็ขีดเส้นแดงให้ได้แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ว่ามันสิมันตัวนี้เราก็สิวางกันไหม
ค่ะ
ผู้พอเมื่อว่าความฝันมาท่านจบเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นใส่เตรียมหลายแม่แก้เขาเปียกกันปกติเขาก็เก็บตรงหน้าแล้วก็แก้เขาที่เขาขึ้นบ้านเอาเขาไปใส่เหล้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนั้นภาษาไทยเพิ่นก็เขาไปใส่ยุ่งละแต่ว่าอันนี้เขาเอาเอิ้นเหล้าเนาะ
ค่ะ
แก้เขาแก้เขาเม็ดเขานั่นแหละแต่ว่าบ่เห็นตีเห็นนั่นหรอกแต่ว่าเป็นเขาแล้วอยู่เทิงรถแก้เขาบ้านมันต่อไป
ค่ะ
เปิดมันเที่ยวไปขึ้นเหล้าขึ้นเก็บไว้ยุ่งไว้สางนั่นละ
ค่ะ
เต็มรถเลยนะ
ค่ะ
กูก็เลยบอกเพิ่น
ค่ะ
อันจะขับมาทางนั้นกูแท้สูงไรพอว่าซั่นขับขับไปต้องคู่ต่ำๆเนี่ยมันสิขวมว่าซั่นมันเข่าเต็มรถหลายปูยันมันขวมนะ
ค่ะ
เป็นลักษณะคือจังหวดบางกวนนั่นเลยปูหวดกวนปูกับนางอยู่เทิงรถว่าไทบ้านขับรถแก้เผาควันเห็นบ่
เห็นค่ะ ปู่จำได้อยู่ค่ะ
ปูได้โดดลงอะนะจำได้เนาะ
ค่ะ
ปูก็เลยโดดลงก็คล้ายๆกันนี่ละปูว่าเลขเข่าแล้วซั่นดอก
ค่ะ
ฝันเห็นเขายัดรถปานนี้ดอกเต็มหมอกกอกแม่
ค่ะ
มันสิทั้งบนทั้งล่างซะบ่
บ่แน่หรอกค่ะปู่ฝันดีเนาะค่ะปู่
เออฝันดีหูจักว่าฝันดีโอ้เราเห็นผู้พอซ้ำนะเพิ่นเพิ่นมานิมิตให้เห็นเป็นพอซ้ำนะเพิ่นขับรถขนเขาเปียกเขาที่ไปใส่เหล้านะขึ้นบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
มันคนแท้สูงกว่ากูสิตกใจนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็สิจำได้ค่ะกันนะโอ้ยอย่ามาทางนี้พอจะมาทางนี้มันมันมันจะขึ้นคู่สูงมันเสียนแบบคู่พอคนต่ำนะยันรถขวมมานะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกเพิ่นก็เลยจำได้แม่นคักเลยนะนี่ล่ะปู่ตัวปู่เน้นนี่ล่ะเด้อปู่ขีดเส้นแดงไว้มือมือแอดมินเข้ามาปู่ก็ขีดเส้นแดงไว้เด้
ค่ะ
ตัวแปดเก้านี่
อืมค่ะปู่ได้ค่ะปู่คะ
เขาก็ขันนั่นก็หันหัวน้ำมันเป็นห้าเทียนั่นก็ห้าเทียมันหันหัวหกกับกองตัวเดียวกันกันกันเขียนเป็นตัวร่องไว้เนาะ
ได้ค่ะ
ว่าเป็นแปดหกน้ำก็ได้ห้าเทียมันหันหัวเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
ปู่ก็เลยโอ้ยฝันดีแท้เน้นให้เอฟซีกันนะสนอกจึงว่าหลายตัวเนาะมันไม่ได้ลงทุนหลายตัวเนาะ
ค่ะปู่
อืมวงกลมไว้รอดตัวนี่ละตัวปุ๊บเน้นนี่ละตัวแปดเข้านี่ละ
อืมค่ะปู่ได้ค่ะ
อาจจะนั่นกับบนล่างไม่รถเนาะ
ค่ะ
มันเป็นเลขความฝันเนอะ
ค่ะ
แต่ว่าไกลลงมาตารางกูก็ย่านเป็นลางอยู่ดิ
ค่ะปู่
ไก่ที่เรียกขึ้นที่เรียกฝันขึ้นเห็นไก่เลยไก่ก็ต้นไม้นะ
ค่ะ
ไปนอนหน้าเขาจะเอาไก่ไปนอนหน้าคนเราไก่ไปนอนหน้า
ค่ะ
ว่ามันลงมากินทั้งตารางที่ผมมาลางก็บ่เป็นว่าเขาก็เอากันบนไว้น้ำแน่แหละเนาะ
ได้ค่ะปู่
มันเป็นเลขฝันแต่ว่าสองตัวพวกว่ามันเน้นล่างละ
ค่ะ
เนี่ยสามตัวนี่ก็เป็นหนึ่งนั่นละเพราะว่าตัวต่อหัวผู้เอาซีใส่นะผู้อย่างมันเป็นหนึ่งหลายกว่านะ
ค่ะ
อย่างเป็นหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหรือนี่ละ
ค่ะ มื้อนี้ก็สิมีหนึ่งแปดเก้า แปดเก้าแล้วก็แปดหกนะคะปู่
อืมเน้นๆรถตัวแปดเก้านี่วงกลมแดงรถ
ได้ค่ะ
ว่าฟันเม็ดเดียวรถ
ค่ะ
ฟันตัวออกรถผู้ว่า
ค่ะปู่
ที่มันยังบ่ได้ลงทุนหลายตัวเนาะ
ค่ะ
เนาะผู้ก็ฉีดอวยพรในน้ำเด้อ
ได้ค่ะปู่คะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำเพราะมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปนี่ก็เลย
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ผู้จักได้หูน้ำกันพูดเน้นให้แล้วนะ
ค่ะ
ผู้ฝันดีพร้อมนะ
ค่ะ
ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งสองว่ามีกำลังใจทุกคลิปนี่ก็เลย
ค่ะ
ลองเบิ่งเลยด้วยสี่ห้าหกเนาะ
เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกกับเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะปู่
อืมเอากดทั้งสองช่องอะไรเก็บติดตามไว้รถนี่ล่ะยังปูเน้นก็สิได้เห็นนะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นเตือนรถว่าลงไปก็สิปิ้งขึ้นโทรศัพท์เจ้าของรถแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
เห็นทันทีทันใดอะ เอาให้มีโชคมีมันทุกผู้ทุกคนทั้ง เอฟ ซี เอฟมิน
ค่ะ
จับเงินแสนเงินล้านปลดหนี้ปลดสินน้ำปูสุขสุขคนเด้อ
จ้า ปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
นะเจริญพร
กราบนมัสการกับปู่สาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ ปู่เล่าฝันดีนะคะ ปู่เราก็เลยอ่ามาเว้าสู่ฟังแล้วค่ะ แล้วก็มาเน้นเม็ดเดียวสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่ก็มีหนึ่งแปดเก้า แปดเก้าแล้วก็แปดหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าปู่เราปล่อยแปดเก้าสี่ตั้งแต่ตองวดนะคะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ปู่เราเน้นเม็ดเดียวคือแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแปดเก้าเม็ดเดียวนะคะ วันนี้ที่เน้นนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ปู่แล้วก็ฝันดีนะคะฝันเอ่อเห็นพ่อเล่าที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพิ่นขนเข่านะคะ พี่น้องคะขนเข่ากำลังสิเอาขึ้นเล้าว่าซั่นพี่น้องคะเอาเน้นๆมื้อนี้แปดเก้าเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่ก็อย่าลืมนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบสองใบหาเตรียมมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาไอ้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ